อันนี้จะเป็น ที่เที่ยวแรกของทริปวังน้ำเขียววันนี้นะคะ เราจะไปสวนแม่หม่อนเข้าชมฟรี เป็นสวนมัลเบอรี่นะคะ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย เห็นสวนยางแล้วคิดถึงบ้าน คิดถึงที่ที่เราจากมา
ป้าพัดเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนใต้
ไม่ใช่เป็นคนทุกที่หรอครับ
เป็นคนทุกที่
คนใต้ใต้นานยังครับ
ไม่พูดด้วยแล้วค่ะ อันนี้คือต้นมัลเบอรี่ เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าเนาะ
เป็นนี่เป็นพันธุ์ดูไบใช่ไหมครับ
มันก็คงมีลูกด้วยล่ะ
มันเป็นมีแต่ใบครับเป็นพันธุ์ดูไบ
เดี๋ยวเราไปดูกันนู่นมีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันค่ะ สนุกไหม ปากเบี้ยวเหรอคะ
เป็นสันนิบาตลูกนกครับ มาได้เลย
สวยเนาะ
เอ่อตอนนี้ เราจะมาเก็บมัลเบอรี่กันนะครับ เก็บใส่กล่องนี้นะครับ แล้วก็เอาไป ให้ ร้านเขาคิดเงินนะครับ
กล่องละห้าสิบบาท เก็บสดๆจากต้นได้เลย ไหนพี่หาสิ
อืม
นี่ไงบนหัวพี่
เอาลูกดำๆมา ตรงนี้นะครับเนี่ย
นี่ค่ะ
ลูก
เราเราเอาสีแดงด้วยเผื่อเรากินไม่ทัน แสงเข้านิด ก็สวนกว้างอยู่นะ โอ้ยโอ้ยพี่ถ้าคนตัวสูงก็จะต้องทำตัวคูๆแบบนี้ <laughs> โชคดีเราเตี้ย เก็บจากต้นเลย
นี่นะครับ นี่ ต้องเก็บประมาณนี้ครับ
ดูนี่
ใหญ่ๆหน่อย
เออ แสงเข้าหน่อยนะเนี่ยเยอะ
อันนี้ไม่ใช่หนอนนะครับ เป็นรูป
มันเบอรี่
มันเบอรี่นะครับ
อย่าเก็บแรงนะคะ เดี๋ยวช้ำ
ป้าพัด ลุงเดี่ยวมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
นี่เป็นรูปหัวใจของมันเบอรี่ อ่ะให้
หัวใจเหรอ
แต่ดูดูไปแล้วเหมือนกางเกงในมากกว่า
<laughs>
เอากินหัวใจไปแล้ว งับงับงับ
เป็นซีอุยเหรอ ทาย
ไอ้บ้า
ก็เพลินดีนะคะ สวนเขากว้างแล้วก็เราก็ได้เดินเล่นเก็บพอดีคนไม่เยอะด้วยวันนี้ กล่องละห้าสิบบาท ที่จริงที่บ้านก็ยัง
แล้วเลยจะเต็มแล้วเนี่ย
มีอยู่ยังกินไม่หมด <laughs> ดูลุงเดี๋ยวขี้เกียจเก็บแล้ว ลาลาลาเด็กน้อยทรพีลาลาลามีคำฟังครู เราก็เดินเก็บกันนะ นี่ได้เท่าไหร่แล้ว ยังไม่เต็มกล่อง
เอามาใส่
ไหน เดินเก็บท่ามกลางแมกไม้เขียวขจี เขาก็เก็บมาได้อีกแล้ว ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ้าว นี่ค่ะเต็มแล้วไปดีกว่า พอแล้ว
นี่ป้าพัดก็เก็บเรียบร้อยนะครับ ก็เดินหนีไปแล้วจะไปจ่ายตังค์นะครับ
เราก็ไปจ่ายตังค์ที่ตรงนี้เลยนะคะ ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ ของราคาไม่แพงอยู่แล้ว พอใช้คนละครึ่งก็ยิ่งคุ้มไปใหญ่เลย ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวดูนะคะ ก็จะมีขายทั้งน้ำมันเบอรี่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตเองอีกหลายอย่างเลยค่ะ มันเบอรี่ที่เก็บมานะคะ กลับบ้านมาก็พัดก็ลองล้างแล้วก็แบ่งมาชิมดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า สดแล้วก็หวานอร่อยมากค่ะ อมเปรี้ยวนิดๆ อันนี้เอามากินกับขนมโตเกียวนะคะ อืม ได้กินของสดๆ แล้วก็อร่อยแบบนี้ ทั้งหมดราคาแค่ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ทั้งอาหารแล้วก็ทั้งเครื่องดื่มที่ซื้อมา ใช้คนละครึ่งก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมพัดกับพี่เดี่ยวนะคะ ถ้าเกิดใครอยากตามไปเที่ยวอีกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ